คาร์ลอส ควาดราสประกาศแขวนนวม หลังพ่ายดาวรุ่งญี่ปุ่น ปิดตำนาน สิบเจ็ด ปีบนสังเวียน โดยล่าสุดนั้นคาร์ลอส ควาดราสอดีตแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ชาวเม็กซิกัน ประกาศยุติเส้นทางมวยอาชีพอย่างเป็นทางการ หลังพ่าย ที เค โอ ยกที่ แปด ให้ดาวรุ่งญี่ปุ่นอย่าง Tomoya Tsuboi ที่โตโยต้าอารีนากรุงโตเกียวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ควาดราสในวัย สามสิบเจ็ด ปี เปิดใจทั้งน้ำตาในงานแถลงข่าวหลังไฟต์ว่า นี่คือไฟต์สุดท้าย ผมตัดสินใจไว้ตั้งแต่ก่อนชกแล้วว่า ถ้าแพ้จะเลิก วันนี้คู่ชกยอดเยี่ยมมาก และผมขอยอมรับผลอย่างสุภาพ การปราชัยครั้งนี้เป็นการแพ้น็อกครั้งที่สองในชีวิตของการชก ห้าสิบเอ็ด ไฟต์โดยก่อนหน้านี้มีเพียงฮวนฟรานซิสโก เอสตราดาเท่านั้น ที่หยุดเขาได้ในไฟต์รีแมตช์เมื่อปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่แลกหมัดกันจนล้มลงทั้งสองฝ่าย ก่อนเอสตราดาปิดเกมในยกที่ สิบเอ็ด ควาดราสถือเป็นหนึ่งในสี่เสือซุปเปอร์ฟลายร่วมกับเอสตราดา โรมัน ช็อกโกลาติโต กอนซาเลส และทางศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น โดยเขาเคยคว้าแชมป์ WBC ครั้งแรกจากชัยชนะเหนือทางศรีสะเกษเมื่อปี สองพันสิบสี่ และป้องกันแชมป์โลกไว้ได้ หก ครั้ง ก่อนเสียเข็มขัดให้กับทางช็อกโกลาติโตในปี สองพันสิบหก หลังจากนั้นเขาพยายามทวงบัลลังก์คืน สอง ครั้ง ทั้งในการรีแมตช์กับเอสตราดารวมถึงไฟต์ชิงเข็มขัดว่างกับทางเจสซี่แบมโรดริเกซในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเดิมทีคู่ชกของเขาคือเจ้าแหลมศรีสะเกษที่มีอาการป่วยจนถอนตัวกระทันหัน แม้จะพลาดแชมป์โลกหลายครั้ง แต่ควาดราสยังคงเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ด้วยชัยชนะ ห้า ไฟต์รวด และซิลแชมป์เฉพาะกาล WBC เหนือทางเปโดร กูเวราในปี สองพันยี่สิบสาม ทว่าอาการบาดเจ็บทำให้เขาพลาดโอกาสทวงเข็มขัดอีกครั้ง กระทั่งไฟต์ล่าสุดกับทางซึโบอิดาวรุ่งในวัย ยี่สิบเก้า ปีที่พุ่งขึ้นมาเจอคู่แข่งระดับโลกตั้งแต่ไฟต์ที่ สาม ของอาชีพ แม้ควาดราสจะมั่นใจเพราะเคยชกที่ญี่ปุ่นมาแล้ว หก ไฟต์แบบไร้พ่าย แต่ก็เจอความสดและความเร็ว เล่นงานจนไปไม่รอด ควาดราสกล่าวทิ้งท้ายแบบซาบซึ้ง นักชกที่ผมเจอวันนี้จะเป็นแชมป์โลกแน่นอน อาชีพของผมเริ่มต้นที่ญี่ปุ่น และผมดีใจที่ได้ปิดฉากมันที่นี่เช่นกัน คาร์ลอส ควาดราสจบเส้นทางอาชีพ สิบเจ็ด ปีบนสังเวียน ด้วยสถิติการชกสุดแกร่ง ชนะ สี่สิบสี่ ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบแปด ครั้ง เขาแพ้ หก ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง ทิ้งชื่อไว้ในฐานะหนึ่งในนักชกที่ทรงอิทธิพลที่สุดของรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทในยุคนี้นั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ